เนี้ยเดี๋ยวกงลี่สัญญากับอาจารย์หวานไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับไปร้องเพลงสวัสดีปีใหม่แล้วก็จะกลับไปนะคะ
อืม อื มค่ะ
แต่ว่าก็มาตอนที่ทุกคนเมาแล้วกงลี่จะได้เปรียบนิดนึง
<laughs>
ไม่เมานะคะไม่เมาผิดไปแล้ว
เมาไม่ขับค่ะเมาแล้วหลับอยู่ที่นี่แหละ <laughs> เมาไม่ไปไหน
อันนี้รอเต้นใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าถ้าเป็นเพลงช้าจะผิดหวังไหม ขออุ่นเครื่องก่อน
ค่ะพวกพี่ได้หมดอะค่ะ
ช้าไปไหมอ่ะ ได้จริงๆด้วย ตัวปีจะพันไป ไม่พลันเวียนพันมา เก่าแคล้วไปแล้ว เคยสำราญที่ว่าสุขสันต์ ชื่นใจได้สมปอง คู่ครองเคียงสัมพันธ์ ญาติมิตรสนิทกันสารพันฉันสุขสมใจ จนปีจะสิ้นพลัน ฉันเปิดวันฤทัย เคยสุขสดใส จะคลายไปหรือเปล่า เก่าเรายังเสียดาย ไม่เกรงไม่คลิ้งคราว วันเกรงจะ ไม่เหมือนดังปีเก่าเฝ้าห่วง
ตอนนี้เราวอร์มไปก่อนนะคะแต่สักพักหัวใจเราก็จะหยุดเต้น
โอ๊ยพี่หนูใจหายแวบเลยนะนึกว่าใครลอบสังหาร ตัวปีจะพันไป ไม่พลันจะพันมา ห่วงใยกระไร คอยสำราญที่ว่าสุขสันต์ ชื่นใจได้สมปอง คู่ครองโอเคค่ะทิปรวม โอเคค่ะแหม นะ สารพันฉันสุขสมใจ จวบปีจะ ฉันเกิดฤทัย คลายสุขสบาย จะคลายไปหรือเปล่า เก่าเรายังเสียดาย ไม่เกรงไม่พริ้งพราว วันเกรงกับเธอ ไม่เหมือน ปีเก่าเฝ้าห่วง ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ต่อด้วยเก่าไปใหม่มานะคะแต่ก็ เต้นได้เลยค่ะ เก่าไปใหม่มาที่ว่าวิภามาแล้วเลื่อมลายเพิดพรพรางพรายฟ้าโปรยพัดปลายที่ไม่ไกลเยือนควันเก่าไปใหม่มาเพื่อนเอ่ยเพื่อนมาชื่นตาหากันรวมฉลองที่ทองปีกันส่งสรรเสริญเจริญพรพลันต่างอาที่วานและอภินันทนสิทธิพระรินเก่าไปใหม่มาที่ว่าวิภามาแล้วเลื่อมลายเพิดพรพรางพรายฟ้าโปรยพัดปลายที่ไม่ไกลเยือนควันเก่าไปใหม่มาเพื่อนเอ่ยเพื่อนมาชื่นตาหากันรวมฉลองที่ทองปีเงินส่งสรรเสริญเจริญพรพลันต่างอาที่วานและอภินันทนสิทธิพระรินไทยโย ไทยโยให้สวงยิน รักกันให้โสพิน แล้วลมดินฟ้าใหม่ ไทยโย ไทยโยให้สวงยิน รักกันให้โสพิน แล้วลมดินฟ้าใหม่ เก่าไปใหม่มาที่ว่าวิภามาแล้วเลื่อมลายเพิดพรพรางพรายฟ้าโปรยพัดปลายที่ไม่ไกลเยือนควันเก่าไปใหม่มาเพื่อนเอ่ยเพื่อนมาชื่นตาหากันรวมฉลองที่ทองปีเงินส่งสรรเสริญเจริญพรพลันต่างอาที่วานและอภินันทนสิทธิพระรินเก่าไปใหม่มาที่ว่าวิภามาแล้วเลื่อมลายเพิดพรพรางพรายฟ้าโปรยพัดปลายที่ไม่ไกลเยือนควันเก่าไปใหม่มาเพื่อนเอ่ยเพื่อนมาชื่นตาหากันรวมฉลองที่ทองปีเงินส่งสรรเสริญเจริญพรพลันต่างอาที่วานและอภินันทนสิทธิพระรินไทยโย ไทยโยให้สวงยิน รักกันให้โสพิน และลมดินฟ้าใหม่ ไซโย ไซโยให้สวงจิต รักกันให้โสภี และลำดินฟ้าให้ โอเคค่ะ ที่เรือนจำไม่มีอย่างนี้นะ ค่ะอยากฟังเพลงอะไรคะ หรือว่าอยากไล่ลงแล้วคะ ค่ะ พกเมียมาด้วยเหรอถามพิธีใช่ไหมคะ พิธีพี่ก็ถามพกเมียมาด้วยเหรอ ไม่มีค่ะมีแต่ผัว โอ้ยพี่ขอบคุณที่รับมุกค่ะถ้าพี่เขาไม่รับมุกนี่หนูเน่าเลยนะแถมลงไปโดนพิธีกระทืบอีกตายตั้งแต่ต้นปี อ่ะเดี๋ยว เอา ขาอะไรนะคะ โอ้ขอขอบพระคุณค่ะขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะคะ พนาโศกก็ได้ค่ะ ไป อ๋อสตังค์ร่วงเออตกลงลงกันไปเรื่อยๆทิปรวมเหลือเราสองคนนะพี่แอด อ่าพนาโศกนะคะ อ๋อขอโทษค่ะไปปิดไฟพี่ปิดตอนไหนไม่รู้ ยำคำยามเพราะสองฟ้า โพธนาสองสั่งนกกาคอยมาคืนรังหายังสัญจร ยำคำยามเพราะโลกแรพัดส่วนเส เร่ร่อนรักรานิจาอาวรจะนอนในเงา ไม่มองคลึมซบซึมทึมทึมมึนเมา วายวานขอนอนสอนเจ้าให้ลมเล่าอกโรยรา รานยำคำยามลบลบไหล ผีพรายไพรเพนผ่านเสียงเพลงนกยังกังวานกล่อมพรานปันเปลี่ยว คำคืนเดือนคล้อยเขาฟ้าพัดชีวาป่าเปรียวรักรักควันมาได้เกี่ยวโศกเสียวเสียวสวง คำคืนยืนฝันฝันหายเห็นดาวรายรู้ร่วงฟ้าตายเสียดายดาวดวงถูกพวกแดดเรา สงสารกันเธอ ลำมาเรียกเธอเบาๆเปรียบมานิทราทูลเกล้าเฝ้าลมเล่ากอดเศร้าเคล้ากัน คำคืนเดือนคล้อยรับฟ้าพันชีวาวา ดวันนกไพรที่ไรรำพันว่ามันเหมือนข้า ค่ำคืนเดือนสองฟ้าฟ้าพรพันนาป่าเปรียวรักนาพันมาได้เดียวสองเสียวเสียวสวงค่ำคืนเดือนฟ้าฟ้าหายเป็นดาวรายรู้ร่วงฟ้าใจเสียงได้ดาวดวงถูกพวงแสน สงสารพันธา รับมาเรียกเธอเบาๆเปรียบในพระคุณเศร้าเฝ้าลมเศร้ากอดเศร้าเศร้ากัน ค่ำคืนเดือนสองรักฟ้าพัดชีวาวานวันนกไพรที่ไรรำพันว่ามันเดือนห้า ขอบคุณค่ะ เบื่อยังคะ อนุญาตให้ลงยังคะ ลองต่อไป
เพิ่งจะร้องสองเพลงเองจะลงละ หนูนี่
หนูนี่ไอ้ตี
ร้องอีกร้องอีกไหนใครอยากเต้นรำคะ ยกมือขึ้นใครอยากรำวงยกมือขึ้น อ้าวมา
แล้วบอกว่าลำเนี่ยไม่เห็นมีใครมันหน้าเวทีเลยเนี่ย มาแล้วฮะมาแล้วฮะ สวัสดีครับ
รื่นเริงเถลิงศกค่ะ
อ่ะเอาเพลงอะไร เอาเอาเลย
ลำวงใช่ไหมคะลำวงนะ
อ่า
เอาล่ะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ รื่นเริงเถลิงศก วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์มีให้กันในวันปีใหม่เรื่องเรื่องใดจะมาไปให้กันวันนี้เป็นที่เราเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอยากจะคิดมันตั้งต้นชีวิตกันให้มันสดใสสุขไปทั่วกัน ไปทั่วกัน เริ่มเริงเฉลิมศกใหม่จ้า รื่นเริงเฉลิมสุขใหม่จิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีมันเจิดเถิดพันพี่น้องเราชาติเดียวกันพี่น้องเราชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเลยเอ้ยน้อยพี่น้อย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 พี่น้องน้อย พี่พัดเชิญพี่พัดค่ะ
วันนี้วันดีปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ยิ้มไปกันในวันปีใหม่
เรื่องเรื่องใจ
จงอภัยให้กันและสิ่ง
ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอยากเราคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่ว
เอา เฮ้ สุขใจทั่วกัน รื่นเริงเฉลิมสุขใหม่
รื่นเริงเฉลิมสุขใหม่
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลจะมีและเถิดเถิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันเอ้า
พี่น้องชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกัน
น้อยน้อยจริงน้อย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 จริงน้อยน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ออกฟ้าแจ่มใสมาใจสุขสันต์ยิ้มในกันในวันปีใหม่ก็เรื่องเรื่องใจจงมาไปให้กัน
หมดสิ่งที่ เราเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอยากเราคิดกันตั้งต้น
ชีวิตกันใหม่ให้มันสุขใจสุขใจทั่วกัน เฮ้ สุขใจทั่วกัน
รื่นเริงเฉลิมสุขใหม่
ได้เลื่อนเลิงเฉลิมสุขใหม่ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลชาติมาเจอเจอกัน
พี่น้องชาติเดียวกัน
เอ้าพี่น้องชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์
ทั่วกัน
น้อยจริงน้อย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 จริงน้อยน้อย
ขอบคุณค่ะโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้ร้องเพลงกับพอชัดทีโอทีนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่พี่แล้วไม่ดูบ่อนที่ตะปูนะ
โอ้โห
เอาคนละชัด
บอลที่เราปูนะ Let it be ฮะ
Let it be นะ
ช่างแม่งนะ
พี่ทัศน์คะแล้วก็อย่านึกว่าเล็ดลอดไปร้องเพลงคู่กับกงลี่สักเพลงได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้เลย ยังไง
เอาสาวบ้านแตก
สาวบ้านแตก
นะฮะระหว่างที่สนทนาอยู่นะฮะรถหมายเลขสล สี่ศูนย์เก้าไอ้สี่เก้าศูนย์นะฮะถอยรถด่วนฮะก่อนที่โดนยกไป
อ้าวสาวบ้านแต้มา นะครับแต่ก่อนอื่นยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับ เล็กบ้านดอนนะครับวันนี้นะครับวันเกิดด้วยนะวันเกิดด้วยนะครับ
เดือนสามนกกระเฮา
มันน้อง
ท้องมันก็ห้อง
ไหว อยากไปสวีวี
อยากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเราดีคงจะได้เจอกัน
ขบวนเรา
เอาใหม่ขึ้นใหม่
เดี๋ยวนะคะหนึ่งอัน
ผิดคิวครับผิดคิว
เดี๋ยวนะคะ
อ่าอ่า
อันนี้คือจะบอกว่าองค์ลี่บอกว่าที่ผิดพลาดนะคือในจอมเป็นเดือนเก้าก็ ปกติตรงที่เราเดือนสามใช่ไหมนี่มันขยับไปตั้งอีกตั้งหกเดือน อืม ค่ะ ค่ะมาแล้วตอนนี้เดือนสามแล้วนะมาถูกเดือน แม่เดี๋ยวไปเดือน แต่อยู่ท่าเดียวนะคะเราเนี่ย
เดือนสามวันน้องกุ้งน้องมาน้องไหว
จากไปสวีวีวี
จากไปแล้วสวีวีวี
ถ้าบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
จากไปตั้งแต่วันที่ห้าวันที่ห้าเดือนกันยายนพศสองสี่เก้าเก้า
พศสองสี่เก้าเก้า
เจ้าที่ออกไปเจอเพชรเซอร์ที่กระดงฟังเขา เจ้าที่ออกไล่แม่จากบ้านแต่ที่สักยา
เข้าบ้านแต่ที่สักยา จดหมายเป็นซองฉบับ
จ้า
ได้ฮับหรือเปล่าคนดี
ไม่ได้
อยากไปแล้วต้องวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญฉันดีคงจะได้เชยชม
ถ้าบุญฉันดีคงจะได้ชมเชย
เสียงดังละเขาว่ามันน้อง
อยู่ทองมันจะห้องไหววอน
อยากไปแล้วต้องวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
สายันละตะวันแลดาวแต่ปีศาจยา
คนงานเรือจักรยาน
สิ่งสถาน
ไปทุกถิ่นสถาน
ขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ
รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ เสียใจบ้านไกลหน่อย
อยู่ไกลถึงไหนครับ
น ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อน
ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อน
ป่าตอนเกษตรสมบูรณ์
ป่าตอนล้นคือเกษตรสมบูรณ์
เปลี่ยนตามกระว่ามัน ดูทองมันจะห้องไหววอนจากไปแล้วสวีวีวี
จากไปแล้วสวีวีวี
แต่บุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
เดือนตามกระว่ามัน
ยุงทองมันจะห้องไหววอนอยากไปแล้วสวีวีวีอยากไปแล้วสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้
เจอกัน แสดีมากกระสุนไม่เอา ค่ะ เอาพี่ชัดร้องต่อ ค่ะ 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 ขอขอเข้ามติคอรมอก่อนนะฮะคอรมอว่าไงพนักท่านนะคะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยว
พนักท่าน
เข้าสู่ประธานเล็ก
เอาเอาเอามา เดี๋ยว เอาเลยเอาเดี๋ยวมอบให้กับ
เรียนเชิญคุณผอค่ะโหหนูมาทันพิธีการ
เอาเอางี้พี่ชัดก็อย่าเพิ่งลงร่วมกับพวกเราด้วย เชิญนักจัดรายการทุกท่านนะครับขึ้นสู่เวทีด้วยครับนะเชิญนักจัดรายการทุกท่านนะครับขึ้นสู่เวทีแห่งนี้ด้วยครับ